ให้ นอนสลาลับตาเมียสิกอม นอนอูแก้วนอนเหลวเมียสิกวย เจ้า บ่นอนแมวพงโจกหำเจ้า บ่นอนแมวพงโจกกล นอนนอนนอน เอ๊ะไม่หยังล่ะ อย่าเสียงดัง
อ้าวนี่แหละเคล็ดลับเฮ็ดให้เด็กน้อยนอนหลับนั่น
เฮ็ดอีหยัง อย่าเมื่อยก่อนมันอ่อยเด็กหน่อยเหี่ยวเนาะแม่
เห็นบอมันนอนมีซีรีส์อยู่นี่
มันเป็นย้อนเอี้ยมันไม่ได้เป็นย้อนมึงจักเม็ด
อี
นั่งฟ้าแม่มันหยังก่อนมันเป็ดซี่พี่
มาเอาหนูไปลาบสิพี่
ไปกลับสวรรค์ได้แล้ว
ว้าวกลับมาท่านไหน
ไม่หยังคะ
นั่นตาพามเขาผู้นั้นเราเป็นคนเกเรนะ
เอ้า เอ้านี่บอกตัวไล่ในเรื่องอ่ะ
ค่ะ
โอ้นี่บอกเป็นผู้ตีเด็กน้อย
เออ
เมียเมื่อยเก็บเป็นผู้กูถึกสาบเป็นหมากูสิ จักบาทสองมือมาถูดเนี่ยตี ขั้นแขว นี่เนี่ยคนบ้า คนผีทะเล คนหำโป
เอาเจ้าช่างเป็นคนเกเรนะพญาพาม
เอาสิเหตุจังไหนล่ะเท่า
คอยสิขาเล่า
เอา สิขาเล่าจังไหนมันกระจบเรื่องเท่านั้นแล้ว
เอา กระจบยังก็จะ3 ทุ่มจนมาตี 4ฉันยังไม่ได้นอนเลยขาตายแล้วนอนเลยครับ
ไม่คือเลือดเย็นใช่ปะ
เฮ้ย
เจ้าสิขาเล่าโดยวิธีไหน
บีบคอ
โอ้ยอำมหิตมากเลยเอาบีบให้มันตาย
เออไปว่าตรงทางเด้อ
บีบเลย เอ็ดให้มันสำเร็จเถอะนะ กูก็อยากนอนคือกัน บีบเฮ้อเกินเอา มานั่งถือค่อยค่ะแก
เออเออเออ เออตาย อย่างเราแบบนี้เออ
เอามึงอย่าเห็นเราตื่น บีบคอบีบคอเราเร็วเราสิตื่น
ใจกำลังสิขาด
เราสิตื่นก่อน
ใจสุดท้าย
ตายตาย อมิตตา
นี่
อมิตตาเจ้านี่
ไหน เอา
ป้า
มึงเสือมีตาตาบอก
ขึ้นหอดอายบ่ละ
ของเสือมีตะเมียด
โอ้ยปาดโธ ขึ้นหอดอายน้ำมาหาหอดมาไอายก็ขึ้นหอดอมิตตาคือกัน
อุ้ย เอามันยังมันไปเอาลงมาเดียว
ปึ๊บอ้า ปาด
อุ้ยเราละเมออีห่า
ต้องอมิตตาจังไหนมาใหญ่กว่าเก่าคักเนี่ยแท้ ไอ้บ่อยู่เอ้า30 เมื่ออมิตตาบ้านทองใหญ่ปานนี้เตียอมิตตา เอ้าท่านจังสันเขามาต่อเทียงต่อขาลูกเอาว่ามิตตามา ปาดโทษ
ไป
มาโพดมาเหลียแท้ม่านทองไข่อังลังปาดโอ้ไม่แง่เบิ่งกันนะ ปาดโทษ
โอ๊ย โอ้ยหามึงเอ้ยกูเกิดมากูหัวกะหูนี่ละว่าน้ำฟ้ากับมีหำ อีหามึงมาเห็ดกูดปูดจากว่ามึงเป็นใส่ร่องหำตี มึงเป็นยามึงจะมาบีบคอเรา
เอาชีวิตนะ